สวัสดีค่ะ เกตจากเขาว่ากันว่าสตอรี่ ในช่วงวันตรุษจีนเมื่อสามปีก่อน ช่วงนั้น ตองที่เพิ่งทำงานได้แค่สองเดือน โดยช่วงเวลานั้นแม่ของเธอจู่ๆก็เดินมาบอกว่า เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็ตรุษจีนแล้ว อย่าลืมตื่นมาไหว้กันด้วยล่ะ ซึ่งตัวของตองเองก็งงว่าต้องไหว้ด้วยเหรอ เพราะตัวของเธอเกิดมา ยี่สิบสี่ ปีแล้วก็ยังไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย ด้วยความสงสัยของเธอจึงถามแม่ไปว่า เราต้องไหว้ด้วยเหรอ ตากับยายเป็นคนจีนเหรอ แม่ของตอง ก็หันกลับมาอย่างงงๆ พร้อมกับแววตาแล้วก็ดุเธอว่า ไม่ต้องถามเยอะหรอกนะ ไหว้ๆไปเถอะ มันจะเสียหายอะไรตรงไหนกัน ตองก็งงๆ แล้วก็เกาหัวเดินออกไปจากบ้าน เย็นวันนั้นหลังจากกลับมาจากออฟฟิศช่วงเวลาประมาณบ่ายสาม ตองก็แวะไปที่ตลาด เพราะแม่ของเธอได้โทรมาสั่งว่า ตอนกลับบ้านอย่าลืมซื้อของไหว้ด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตื่นไปซื้อไม่ทัน ด้วยความไม่รู้เธอก็ไม่บอกแม่ค้าว่า ถ้าจะไหว้ต้องเตรียมอะไรบ้าง และแม่ค้าก็จัดแจงเตรียมของให้เสร็จสรรพ เมื่อมาถึงบ้าน เธอก็นำของทั้งหมดเข้าครัวไป แล้วก็ได้บอกกับแม่ไปว่า แม่ของที่สั่ง ต้องซื้อมาครบแล้วนะ ตอนนั้นแม่ก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับมา เพียงแค่นอนหันหน้าเข้ากำแพง และยังเปิดทีวีทิ้งเอาไว้ ในคืนนั้นด้วยความเหนื่อยและล้าอย่างมาก จากการที่จะต้องเดินไปซื้อของที่ตลาด ขณะที่ตองกำลังจะเคลิ้มๆหลับไป หางตาของตองก็เหลือบไปเห็นว่ามีชายแก่ๆคนหนึ่ง ยืนอยู่ตรงระเบียง เป็นลักษณะที่ยืนอยู่นิ่งๆ แต่ตองก็ไม่ได้สนใจอะไร เธอคิดว่าอาจจะเป็นแค่ระเบียงห้องเช่า ฝั่งตรงข้ามบ้านของเธอก็เป็นได้ และการที่มองไม่ชัดแบบนี้ เธอก็เลยพลอยหลับไป ต้องขออธิบายลักษณะบริเวณบ้านของตองก่อนว่า ทางซ้ายของตัวบ้านจะเป็นบ้านของตาโน แกเป็นคนแก่สติฟั่นเฟือนอยู่กับหลานชายสองคน ทางขวามือบ้านเป็นร้านซักรีดแบบหยอดเหรียญที่เพิ่งมาเปิดใหม่ และฝั่งตรงข้ามเป็นห้องเช่าที่ให้คนทำงานหาเช้ากินค่ำมาพัก โดยเป็นห้องเช่าที่มีสี่ชั้น ชั้นละแปดห้อง ซึ่งก่อนหน้านี้ฝั่งตรงข้ามเคยเป็นที่ดินเปล่า ที่ไม่ว่าใครมาปลูกสิ่งก่อสร้างก็ต้องล้มหายตายจากกันไป เช้าวันต่อมาที่เป็นวันตรุษจีน แม่ของตองตื่นมาแต่เช้ามาเตรียมของและพร้อมที่จะไหว้ แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น วันนั้นเป็นวันที่หัวหน้าของตองได้โทรมาแจ้งแต่เช้าว่ามีงานด่วนที่ต้องเข้าออฟฟิศทันที ตองได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกเซ็งๆ แต่ก็ไม่ได้บ่นอะไรออกไป ทำได้แค่เพียงตอบตกลง เมื่อเธอลงมาจากบ้าน แม่ของตองก็ต้องตกใจที่เห็นลูกสาวของตัวเองแต่งตัวพร้อมออกไปทำงาน แม่ของตองก็ทักทันทีว่า ตองไปทำงานเหรอลูก ไม่อยู่ไหว้ก่อนเหรอ ตองก็เตรียมใส่รองเท้าพร้อมกับวิ่งออกนอกบ้านและหันมาตอบว่า ไม่อะ แม่ไม่ทันหรอก อีกอย่างหนูไหว้ไม่เป็นด้วย และเธอก็รีบนั่งวินออกไป เย็นวันเดียวกันนั้น หลังจากที่ตองกลับมาถึงบ้าน เธอลืมไปเลยว่าวันนี้เป็นวันดีสำหรับครอบครัวและตัวเธอ หลังจากที่กลับมาบ้านด้วยความหิว เธอเลยพูดพลางบ่นๆไปว่า แม่ มีอะไรกินบ้างอะ แม่ของตองที่กำลังนั่งดูละครหลังข่าวอยู่ ก็พูดขึ้นว่า มีเป็ดอยู่บนโต๊ะอะ ที่ไหว้เมื่อเช้าเอาไปกินสิ ด้วยความหิวแบบขีดสุด เธอจึงเดินตรงดิ่งไปที่โต๊ะทันที เมื่อเธอกำลังจะคว้าเป็ดเข้าปาก เธอก็ต้องวางทันที เพราะเธอได้กลิ่นเหม็นเน่าอย่างมากที่ออกมาจากเป็ดตัวนั้น เธอรีบวางลงทันทีและตะโกนกลับไปว่า แม่ เป็ดเน่าแล้วหรอ ทำไมไม่ทิ้งอ่ะ ด้วยความหงุดหงิด แม่ของตองก็เดินมาที่โต๊ะทันทีและหยิบเป็ดขึ้นมากินเลย ตอนนั้นตองที่จะห้ามแม่ แต่แม่เธอก็กินอย่างอร็ดอร่อย พลางพูดไปว่า ไหนกลิ่นเหม็นไม่เห็นมีกลิ่นเหม็นอะไรเลย ตองเห็นแบบนั้น ก็ทำท่าเหมือนจะอ้วกเลยรีบวิ่งขึ้นไปบนบ้านทันที ด้วยความตกใจ เธอก็รีบเข้าห้องน้ำในห้องของเธอ และอ้วก แน่นอนว่าเธอเหม็นจริง แบบไม่ได้แกล้งแม่ของตัวเอง และเธอก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเข้านอนทันที คืนนั้น หลังจากที่ตองนอนไปได้แค่ครึ่งชั่วโมง เธอก็ได้เห็นชายแก่คนเดิมที่ตรงระเบียงห้อง และเธอคิดแบบเดิมว่าคงเป็นภาพซ้อนจากชายแก่ข้างบ้าน หรือไม่ก็ฝั่งตรงข้าม แต่จู่ๆชายแก่คนนั้น ก็ค่อยๆลอยมาชิดที่มุงลวด จนประตูมุงลวดที่ปิดไว้ค่อยๆนูนปรากฏเป็นใบหน้าที่เห็นชัดอย่างมาก ประตูที่ปิดไว้ก็ค่อยๆเปิดออก ชายแก่ที่ตองเห็นค่อยๆทำท่าย่องๆเข้ามา ตอนนั้นตองคิดแค่ว่าสิ่งที่เห็นเป็นโจรอย่างแน่นอน เธอกำลังตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่ทว่าปากของเธอกลับขยับไม่ได้เลยแม้แต่น้อย แขนขาทั้งสองยกไม่ขึ้น ชายแก่ที่อยู่ตรงปลายเตียงก็กระโดดมาค่อมที่ตัวของตอง และพูดด้วยน้ำเสียงที่ปนหัวเราะไปว่า หรือนี่มันดื้อจริงๆนะ อัวเนี่ยอย่างชอบเลย เมื่อพูดเสร็จลิ้นทั้งสองของชายแก่ ก็ค่อยๆยาวลงมาเลียไปที่แก้มของตอง ตองที่พยายามจะตะโกนหรือพยายามขัดขืนแต่ทำยังไงก็ไม่มีผล จนเธอคิดในใจว่า ถ้ามึงไม่ไปก็จะแช่งมึงแน่ ตองที่คิดในหัวแต่ชายแก่กลับได้ยินและพูดขึ้นว่าเอาสิแช่งอัวเลยถ้าอัวไม่หายไปหรือก็ต้องมาเป็นของอัวนะ ตอนนั้นตองพยายามมองหน้าของชายแก่ให้ชัดแต่มองยังไงก็ไม่เห็นสักที เธอจึงรวบรวมแรงทั้งหมดที่มีตะโกนพรวดออกไปว่าเออกูยอมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะทำบุญไปให้ชายแก่ที่นั่งค่อมอยู่จู่ๆก็หายไป ตอนนั้นตองตกใจกลัวเป็นอย่างมากเลยรีบวิ่งไปที่ห้องแม่และเล่าเรื่องที่เธอเจอให้แม่ฟัง เมื่อแม่ตองได้ยินแบบนั้นก็ต้องตกใจหลังจากที่ตองเล่าลักษณะรูปพรรณเพราะนั่นคือตาโน ที่เพิ่งเสียไปเมื่อสามวันก่อน สมัยก่อนแกเป็นคนเจ้าชู้มาก และวันที่แกตาย ตองก็ออกไปทำงานแต่เช้าแม่ก็ลืมเล่าให้ฟัง และอีกอย่างน่าจะเป็นเพราะว่าแม่ไหว้ไม่เป็นด้วย เลยเรียกผีทุกตัวพร้อมกับเจ้าที่และบรรพบุรุษมากินเลยอาจเรียกตาโนมากินก็ได้และเป็ดที่เน่าก็อาจเป็นเพราะเหล่าสัมภเวสีมากินกัน ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อสิ่งลี้ลับอย่าลืมกดติดตามช่องเขาว่ากันว่าสตอรี่เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ